โอ้เฮ็ดหยังกินแกงไก่ โอ้พ่อครัวตัวจริงอยู่พี่พ่อครัวตัวจริงไง
เออน้องๆต้มน้ำกินได้เอออายได้
ซอกผักกูยังมาใส่กระหักแซ่บโอ้ มันได้ไล่ไปเต็ม ไปให้เก็บผักมาเอา
มัน <laughs> สวย
ตอนช่วยกันเนาะตอนเช้ามาหันไปเก็บเนาะ ตอนช่วยเราเก็บมาแกง เออซักเครื่อง โอ้สร้างเฮ็ดแถะสร้างเฮ็ดแต่แม่แถะมือเปียกเด้อเสื้อน่ะตอนเช้าน่ะ
ยักษ์นะลูก
เบิ่งเครื่องน้องอย่างยังแด เอออย่างแต่รถอย่างน้อยเดียวเนาะเครื่องเนาะติ๊กเนาะ มีแต่เครื่องอันนี้นี่น้องเก็บไปไว้เลยเนี่ย สัมพูดลูกเด้ อันผ่าเขาผ่าย่างนี่นะติ๊ก
หนาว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 
เบิ่งเอา เอารถไปให้บุญรอด สบายดีทุกคนโอ้พระจันทร์ตื่นมาแล้วไปล้างหน้าล้างตามาแล้ว นะ สบายดีพระจันทร์ นอนฟันดีบ่ หลับดีเนาะเจ้าเนาะ <laughs> อืม เขามีกันลุกมาแล้ว ส่ง มาส่ง <laughs> บ่ส่งบ่เครื่องเนาะนั่นน่ะโอ้ยลงแต่เหล่าเพียงเพียงเนี่ย สติกสลีหัวบ่
ก็รู้รู้รู้
พ่อผู้ดีซื้อยังน่ะ มาพ่อพวกเราจะมาอยู่นี่นะ พ่อเลี้ยงเรานะ
เออ
ผู้นั้นฮะ
เพื่อ
พ่อเพื่องเออคือว่าสลีบ่ฮู้สนอก <laughs> ฮู้อยู่เนาะ
โอ้กินข้าวนำกันเลยเด้ ตั้งใจตั้งใจขวาน อ่านอที่ เอฟ ซี ฝากมาแทน สำเนื้อมาให้เดี๋ยวนี้
มันยังเกาะ
อันนอนอคมนะเขาเจ้าเฮ็ดเป็นนอแห้งฝากมาให้
อ๋อ เออแกง แกง
ใส่ชิ้นหมู กินข้าวโอ้
ตัวสวย
นั่นกับป้าไปกินข้าวสวยเนาะ
โอ้ยแต่กินรถ
มา อืม อืมอืมอืมเอาสิ
ตอนเช้าแท้โอ้ต้องได้กินกาแฟกันแหละตอนเช้านี่นะ จากนั้นกินกาแฟ
กัดเลยกัดเลยขวานเลย
ตอนเช้าแท้แท้กินกาแฟแล้วแล้วไอ้นะบ่ค่อย
อุ้ยมาแล้วมาแล้วแม่บุญรอด
อืมไม่เก็บ ไอ้เท่า
เป็นบ่ ไม่ได้กาแฟโอ้กันเฮ็ดเวียกไม่ได้ไปเฮ็ดเวียกเนาะโอ้ไอซื้อมาให้ซะนะ
เฮ็ดเวียตอนช่วยแล้วก็ซื้อมาให้เออ
น้องบ่ได้ไปชื่อมันเงินหมด
เออ เออเดี๋ยวไอซื้อให้เด้อ
โดยไอ้
เออเออ
เออก็พากันไปเสียยาเสียหยังพุ่นแล้วก็ไอ้นำซื้อมาให้
แม่นแม่นการเฮ็ดเวียกได้บ่ไอ้บ่ห้ามดอก
เออ
ให้บุญรอดใหญ่ก่อน ให้ไปอยู่นำเจ้า
เออแม่นแหละ
อ้ายบอกแล้วว่าหาไปอยู่หมายโอ้น้องอย่าขึ้นฮอดอยู่อ้ายฉันบ่ไปให้แหละวันนี้
เออ
ว่าสิเอาบุญรอดไปอยู่นำ ว่าติ๊กเอาบุญรอดไปอยู่อ้ายบ่มาแลงน่ะเออมื้อนี้อ้ายสิเอาไปแล้วบัดมื้อวันเสาร์ที่ละอ้ายเอาพามา โอ้บ่ได้ละอ้ายน้องอย่าขึ้นฮอดลูกอยู่ให้น้องเพิ่นสูงก่อนค่อยไป
สู้สมาลืมบ่ได้ซะ
แต่ตอนนี้เนาะตอนผ่านป้าเนาะดีอะไปเฮียนเว้าภาษาเฮียนภาษาลาวเลย
เฮ็ดได้ทุกอย่างเลยตอนนี้
เออ
เพิ่นว่าอัน ใหญ่ก่อน
พอดีงามกันไปตอนนี้นะ
นั่นเด้อ
บ่สร้างการไปเฮ็ด
เอาไปเข้าเฮียนอยู่มอหันเลยไปเข้านอนหมดมือหมดมือเลี้ยงหันแล้วมื้อเดียวก็ได้แหละภาษาลาวเนี่ย
เป็นน้องก็อยู่บุญใกล้ได้จัน เนาะ ไปทางนี้เว้าลาวเลยแหละ
ผมบอกเสื้อใส่หญ้าคือไอ้ได้มาเลยแหละ <laughs> สปาร์คใส่หญ้าเลยแหละ เออ มันชื่อปากีปากี
ไอ้เข้าบุญยงเนี่ยไปกันยังปักกัน
ไทยบ้านกลางเนาะ
เออปักบนก้าวไอ้ซอย
ว่าไอ้ว่านี่ คือว่านี่เขาเป็นไทยบ้านกลางหมดเราได้สุดท้ายมายังบ่เป็นอยู่เว้ย
ยอมเขาลืมบ่ได้เขาลืมป้าบ่ได้
ไส้เลือด อยู่ในไส้เลือดนะ
ใช่เลือดน่ะ
ไม่มันคือว่ามาอยู่บ้าน
ปี ปีอ่าคือว่าเนี่ยมันมันช่วงว่าเราไปไปมาๆเนี่ยจำได้ คือบ่ช่วงเศร้าไปกว่าปีเลย ยืนเฮาเลย น้องเขาอายบ่กินเหรอ กินเนาะ เออ
พากันกินซะ
มีแต่แต่เฮาเนี่ยแหละกินซั่น
ตักกันกินซ่องเมีย
เจ้าบ่กินข้าวเช้าว่าซั่น
ขนาดบ่กินข้าวเช้าที่โพนยังสวดแล้วนี่
เดี๋ยวตุ้ยเอาตุ้ยเอาไปดับกินข้าวเสาหือ
ว้า
แก้วหลักเขาบ่เรื่องกินเด้บ่เคยกินเลย มีกาแฟอยู่หั่นไอเอามาอันสองห่อ ต้มน้ำไหม
ผม
น้องสว่าบ่กิน
เออต้มน้ำน้ำสะดวกหั่นก็ได้น้ำเตาแก๊สนะน้อยนึงเฮากะซ่องจอกเฮาบ่ได้ไว้
เออเออแต่แต่แก๊สนั่นแต่แก๊ส น้องเนี่ยบ่กินกาแฟตอนเช้าแล้วบ่ลักกินกาแฟน่ะ
เออ
นั่นบ่กินกาแฟ
เออแต่ก็
คือบ่มักว่ะ
ก็กินได้
ไม่เห็นอยู่กิน
ก็กินได้แต่ว่ามันคือแบบ
คือว่าในบ่ลืมแล้วบ่อยากเลย
เออมันแบบว่ามัน มันจังไดวะมันบ่บ่เพิ่มหยังติ
ตะกี้ตะกี้อายยังกินมือละสอง
เดี๋ยวนี้มือซอง
เดี๋ยวนี้มือสองมืออยู่ห้องการเนี่ยขันเวียงหนักนี่มือสี่
โธ่
แบบว่ากาแฟอินนี่ เอามาใส่เท่าไรก็บ่พอเนาะ
เพราะว่ามันเฮ็ดให้เฮาอะนะเฮาเฮ็ดเวียกหนักเด้อยู่ห้องการบางมือฮอดสิบ สิบโมงสิบเอ็ดโมงได้เฮ็ดเวียกนะ กินไส้กินไส้เท่านั้นแหละเสาช่วยแลกแล้วก็ค่ำ <laughs> กลับมาว่าสิบ่หลับหลับดีกว่าเก่าตัว
ไอ้กบแล้วไอ้แกนแล้วยัง กบไอ้แกนแล้วยัง
เชื่อแล้ว
เกียร์สิดือเกียร์
แค่นี้ฮะ
ให้
แกกบแล้วยังไง
เออเออ
เทเทเกินเท่าสิ
บักหลาย
แน่นบ่ กินกินกาแฟไล่นี่เอ็นปื้อคือเคยนี่มันแข้งขานี่
บ่เต้นอ่ะ
ผมไม่ว่าจะเป็น
นั่นกาแฟ
<laughs>
จะเป็นได้
เดี๋ยวโอ้อยู่ฝุ่นเนี่ยเขาให้กินกาแฟดำซ้ำ
โน่น น้ำบ่แม่นอันเต็มแล้วเด้เต็มแล้ว
เดี๋ยวมันก็ปิดโอ้ เฮ็ดได้กินแกงไก่ โอ้พ่อครัวตัวจริงอยู่พี่พ่อครัวตัวจริงเนี่ย
เออน้องๆต้มน้ำกินได้เอออายแน่
ซอกผักกูยังมาใส่กระหักแซ่บโอ้ มันได้ไล่ไปเต็ม ไปให้เก็บผักมาเอา
มัน <laughs> มันสวย
ตอนช่วยกันเนาะตอนเช้ามาหันไปเก็บเนาะ ตอนช่วยแล้วเก็บมาแกง
อืม
เอาบ่นั่นน่ะ ว่าจะอุ่นสองสามเครื่องก่อนแต่ละคืน
อันไหน
ว่าแบตอันซากกันนั้นว่านี่ฝากบ่ได้เด้ว่า
เอาไว้อยู่แค่
ฮะ กาแฟอยู่ช่องน้อยดำ
ตรงหน่อย
นึงเอาเอาฮะก็ได้ต้มน้ำก้อนก็ได้ หาเช้านกตัวน้ำหาหม้อกาน่ะนก นี่แหละ เออต้มเดี๋ยวเอาไปเอาก็ได้สักถ้าไปหรอก คุณรอด ล้างหน้าหน่อยหลอด เออซักเครื่อง โอ้สร้างเฮ็ดแถสร้างเฮ็ดแต่แม่แถมือเปียกเด้อเสื้อน่ะตอนเช้าน่ะ
ยักเลยลูก
เบิ่งเครื่องน้องอย่างยังแด เอออย่างแต่รถอย่างน้อยเดียวเนาะเครื่องเนาะติ๊กเนาะ มีแต่เครื่องอันนี้นี่น้องเก็บไปไว้เลยเนี่ย
ไปก่อนไม่อัดเลยนะ
สัมพูดลูกเด้
อัปนี่หนาว
อันผ่าเขาผ่าย่างนี่นะติ๊ก
หนาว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 
เบิ่งเอา เอารถไปให้บุญรอดอยู่เทิงกัน ไปขี่อยู่เทิง เอารถไปรอดไปขี่จะบ่นั่นเขาเจ้าเทปูนท่านนะไอ้รอดเทรอดฮะ เนี่ย เอาไว้ อี
อ้าวชิฟอนเขาก็เชื่อไว้นี่
อีไว้รถ
เออเอาไปกองล่างเลย
เออไอ้ไว้ให้บดปูนเนี่ย
เออ
แต่ว่าอันนึงได้ <laughs> จะว่าจะว่าอันนึงได้หนัก <laughs> ตัวนี้นี่หนัก
อันนี้ดิอันเพิ่นจมมาอันรถลานเพิ่นเสียน่ะ
เออที่จริงเขาปกไปเถอะเราพวกผู้ปีคนบ่เห็นดี
อันนั้นเนาะ
<laughs> ปกไปหน้าอยู่นะมันผ้าลึกนะ
นักไปโน่
โอ้มันเป็นระบบไฟมอเตอร์
เนาะไอ้ลังมาดึงจอน
เปล่ากองล่างนี่มันสิตัวแห่งขี้สิเนี่ย เอาเป็น
เพิ่นจมมา ไอ้ซาน
เออเอาปะอันนี้ตัวแห้งอันนี้เพิ่นขี้อยู่เนี่ย
อ่านหมดเลยดินี่นะ
เออบริษัทเลยนะแบตหมด แบตหมดโอ้นะมันละแบตหมด
ระบบสากว่ะ
เออมันบ่มีมั้งคือว่าเราบริษัทโอ้บ่ได้มีอยู่นี่บอกเราซักเครื่องเอา มันนั่นสิซัก นะขี้นี้ก็เพิ่นมาเนี่ย ต้องกวางเลยซ้ำสิขี้
อันน่ะเหมาะเจาะเนาะเฮ็ดหิงลางคอยอยู่นอกนี่
เออ
แม่นบ่
แล้วคนก็ว่ายังบ่ลงนี้ลงมันมันลงบ่ได้โอ้มันต่ำมันโอ้
เจนี่ก็ได้ตะกุคนไอ้
แต่คันคันพื้นพื้นนี่ต่ำนี่แท้ได้ในพื้นสูงแล้วมัน
เนาะ
เออคันด้าน
ลันเพิ่นลง
ด้านต่ำสมบูรณ์ได้มันเคลื่อนตัวนั้น
เนาะ แม่นแม่น
ก็เขาเจ้ามุงตัวนี้มัน คือว่าได้มันออกหลักสำหรับแบบนี้เนี่ยมันก็ลงทางนี้บ่ได้ถ้าลงทางนี้ได้แท้เหมาะเจาะ คัก พอลงมาให้เงินครัวเลยเด้
โดยแมน
อืมแต่ว่ามันเขาเจ้าออกแบบแบบนี้เนาะมันไปทางนั้น
ผมเอาก็ได้
อู้บรถอีต่ำเลยเฮ็ดอันนึงแล้ว ขนาดอันบ่ทันแล้วนะ เขาเจ้าเฮ็ดก็ได้ฝากนี้นะเขาอิดนะ นายสร้างกันยังต่ำเองเขาเป็นรอยเทื่อที่ขึ้นมาได้ก็ต่ำมันนั่นนะ อันนี้ยังอีเทอยู่ยังอีเทบนรางถ้วย มีแต่ว่าดันขุดห้องห้ามไปลงฝั่งนั้นหมดนำมา
โดยโดย
ไล่ทางล่างเพราะว่าทางหน้านี่คน แขกไปแขกมาเขาสิเที่ยว
อ่ามันมันสิมีทางไปอ่ะทางหลัง
อันนี้ก็ลองไปพุ่นแล้ว
โอ้
ขุดไปเลยนะขุดไปพุ่นเลยเด้
ขุดห้องเลียบไปตามคลอง
เออฮอตขุดได้ฮอตลองลุ่มพุ่นเนี่ยบ่แม่นอีเฮ็ด ทีมเสนอพี่ไหม
ไอ้บลอด
ย่างพ่อยดังหันอยู่ มาไว้ ไปหนึ่งพ่อยซ่องหันอยู่
มันไม่รู้เว้ย
ล้านปาวีเนี่ย
บอกว่า
คุณน่ะโอ้สุกเกิบแล้วนี่สมบัติเพิ่นย่างงาโอ้บ่ถึง โอ้จะมาย่างคือว่าเป็นตา สีแคะเกือบอยู่น่ะ โอ้เอออันนี้ก็นี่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  เพิ่นย่างบ่ลึงเกือบดี โอ้ เฮ็ดแว่อยู่ตีนน่ะ อย่าแม่อยู่พี่นะ มันสิสิเฮ็ดสำเร็จน่ะ
อ่า
เออ
เป็นยังวะฮู้นี่แม่ฮู้
เฮ้ยรอดที่น่ะ <laughs> ย่างไปเว็บดำมือไปเสียเอาเฮ็ดแล้วจ้ะ เออกัดสนีใส่เกือบตอนนี้โอ้ ถ้าใส่ไว้มันจึงสิลึงขันบ่ใส่เราบ่ลึงแหละน้ำปักตีนเต็มอยู่นำทึกหน่อยทึกนะ
จักจักลูกจักเสีย
โอ้ โอ้ล้างหน้าใส่โฟมตลอดวะ
โอ้เรียบร้อย
โอ้
เราต้องมาก่อน
อายนี่แท้บริษัทจากแท้ได้โฟมอ่ะนะสัมพอหน้าบ่รอขึ้นนอกเลยเว้ย
โอ้ปลาบ่ได้แหละ มันน้ำมัน
อืม ว่าคันได้ล้างแล้วก็เต็มแนวนั้นก็
เลย
ช่วงได้ล้างได้ล้างตลอดใส่ปะบ่ได้นะ อ้าว คือ อันใดเราก็พับไว้นี่ขนมบ่เอาละพับไว้ไว้ดีดีๆบัดดีฟูมานอนนี่นะ อันนี้เก็บขึ้นมาเด็ดติ๊กเอาไปใส่อยู่พุ่นเนี่ย ผ้าเขาผ้านั่นนะ อันใดบรันแล้วก็นี่คือเกลือก็ไปไว้ อันใดบรันก็เอาปะที่ ตัวใดที่มันเก่าเปื้อนนะ
อันนี้บ่แม่นเลยลูก
ของผ้า
เข้าลูก
ของยงนี่
บ่แม่น
เอออันนี้ไปไว้ให้ลูกนี่เด้ออย่าใส่หัวอย่าติ๊ก ซึ่งน้องตาป่าไว้นี่ไปอาบน้ำอยู่นี่นึง ป่านี่ก็ได้เนาะอาบน้ำอยู่ลุ่มพี่เด้
อยู่นี่อาบน้ำ
เออบนอาบน้ำอยู่ลุ่มพี่
นั่นเห็นเป็นเครื่องไอ้มุก
ไปมุกเนี่ยเออเมียนไว้ให้เราดีพับไว้แล้วก็เอาซับปกไว้ เป็นเครื่องอีมุกอ่ะเนาะ มันเข้ายักมานอนนี้
อันนี้บ่แห้งเสื้อ
เออ นี่ตอนน้องไปเฮ็ดหาวตากอยู่กองตารางหันวันนั้นนะกองกองเหินนะ ขอโทษหนึ่งทรงข้ายาวอีกเหมือนเนี่ย
เพื่อนอันนี้เอาไว้เฮือน มาวาดลงจอบ
เออดีดีดี ปะไว้นี่แหละมันเข้ามามาเนาะ
เออ เพื่อเขา
ขึ้นย่างมาอยู่
มาเขานอนพี่เลย
เออ ไม่แหละพวกได้มาที่ว่ามามารุ่นกับให้มานอนพี่เอาบาวัดน้องจอมา
ยุบอันนี้ก็บ่ได้
มันก็มีครบอยู่นี่แล้วเด้ อืม ว้ายรอด นั่นน่ะ ย่างเอาจุกใส่เกลือหรอย่างเอาติ๊กไม่ต้องอุ้มเออย่าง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  มาดึงผ่านย่างไปย่าง ย่าง ใส่เกลือแล้วกันย่างเดี๋ยว ใส่เกลือไปอุ้มก็คือเก้า
ไปย่าง
ย่างเอาเออ ใส่บันนี้ใส่ลูกตลอดเด้อมันจึงบ่ทึกเหยียบน้ำมันน้ำเหยียบบักไล่จนบลอนบงออกเนาะ
บ่โดน
ใส่ไปไล่มือเราก็เล็งแหละ อ้าวหายยังเกาะบุญมี เฮ้ย
ไม่ได้กินเขา
ไม่ได้กินเขา โอ้วุ้นไทยนี่ กินข้าวบุญย่างเลย กูดึงเก่งกว่าไอ้บุญรอดแหละ
อย่าไปอีตก
ไม่ยังจุ่มเห็นยังกัน
เอาเตรียมน้
เออเก็บน้ำสิไปอ่ะนะ เสียยะ เสียยะให้หนึ่ง แบกไปเอา
ได้แล้วได้ไอ้นำอันนำกาแฟน่ะ
เออหมดไปเลยเออจินเขาดิ
นั่งดูลูกนะ
กลับยัง
ปอนเขา
เขากลับยังบุญมี
ก็ทำไม
โอ
เออเออเออ้
ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เบิ้ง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 แม่เอาน้ำให้ลุงก่อน
เนี่ยบอกเอาไอ้วันมาเครื่องนึงได้เนี่ยจนบอกบอกให้กินเขา <laughs> มือหนึ่งห้าหกขาบ <laughs> อีลึกกระเทยวันนั้นกินบ่อยู่บ่เซาเลยย่าเราย่าเรากำลังกินเด้เด็กน้อย
การอ่ะเดี๋ยวนะผมกินอะไรเด็กมาตอนนะ
เอาเลยเอาเลยไอ้สิเอากาแฟมาตีกาแฟกินก่อน
อยากข้าวบริการเด้อ
เออกินอ่าเมื่อเราถ้าว่าจะเอาไปผุนบ่แม่น
เดี๋ยวไปนะ
เออเอากินเลยกินเลยเสริมแซ่บบนน้ำเออสลอนี้ไปก็ได้กันพวกเจ้าเสียไปลากไปบนนักอันนำมานะนำดื่มย่าบ่ไปตี
ไป
เออไปสลอเนี่ยไปน่ะลากไปเอาดึงข้างล่าง <laughs> ห้องแห้งเถอะกินกับเอากาแฟก่อนทุกท่านกาแฟไปว่าไปกินกินกาแฟสองอันจานกินข้าวเอาหลับลงไปกินน้ำไปเออหลับไปเด้เราย่างไปกินเอาห้ามย่างออกกำลังกายเด้ไปกินข้าวอยู่พุทธกินข้าวเออไปลงมา
คุณเสิร์
นั่นน่ะมาตื่นเหรอ
บ่เห็น
เออบ่เห็นแล้วคุณเอามันไปป้าเราเนื้อนี่ป้าเราเนื้อไปตีไม่ได้คุณ
พูดไปแล้วไปให้ไปแล้ว
ไปให้พุ่นแล้วเออ
สักคนที่ชอบหาข้าวบ่เห็น
เอา เออพาเราเอาไปเลยเด้ตื่นแต่เช้าไปแหละคุณไปก้อนหมู่
อันนี้ไปก่อนแล้ว
นี่เออสั้นนี้ไปสบายกว่าเนาะนู่นเนาะแบกไปไกลๆน่าเป็นประโยชน์คือยังกับสร้างสายมันนะนี่แบกมันก็นักซะละว่ะเอาตังใส่เฮ็ดซะได้บ่แล้วเอาตังบ่แม่นอันนี้เออบ่เอาขึ้นอันนี้ไหมเอาเอาตึกเอากลมาใส่หันเออนั่นแหละเวลาพวกแก้วก็ตังสิเวลาเวลาเวลาสิเอาไปนะก็ลากไปเนี่ยเป็นอันนี้ซื่อๆเด้ก็ดึงไปเอ้ยมันก็ง่ายซะละว่ะมันก็บ่นักซะละว่ะเอา
ที่เสียหยาซอยครับพี่
มาละบาเลย
เอาลูกไว้นำไปเท่ามีหันบ่คานแหละ
ไปแล้วไปทำนี่
เอาเอาลูกไปนำเท่ามีหันแล้วไปซอยเขาเขาก็ไปหมดทุกคนกินข้าวกินน้ำแล้วก็ไป
เขาไปเที่ยวเนี่ยก่อน
ไอ้คุณไปก้อนแล้วนี่ <laughs> บ่ว่าจังสิมันปานนั้น
เนี่ย
ไอ้คุณ
อืม
มีจอกบ่ มาพี่ตอกตอกใส่
ยกอันกาแฟเอาไปอันนั้น
เฟมันอยู่เฮือนเขาอีลีนมัน
แต่เธอเอามานำว่าจอกก็ได้ ทีนี้บ่ได้เอาชุดนอนหน้ามานำชุดนอนป้า
ว่ากัน แต่บลำบลำกินแล้วก็มันลืมเลย
เออ
บุขึ้นห้ายังเลยนะ
ไอ้ในจอกซ่ากาแฟนี่
มีแต่
นั่นนั่นเลย
มีแต่ลืมบ่ได้มีแต่ค่าตัง กองใส่ซาก <laughs> โทรศัพท์
เปล่าได้ตอนนั้นเนาะ
พวกบ่ได้เลย
power bank
เออว่าแม่ ว่าบ่ได้บ่ได้ขึ้นฮอดจุดสูบยาก็สิเป็นอันนี้แหละเนาะ
เออ ก็อีสิบุซอกกับกาแฟจะสูบสนุ
เออ ที่มันเรียกเพิ่มเรียกมันเด้อโอ้
นั่งลงลูก เบิ่งแม่เบิ่งเอาต๊อกให้
เออบุมีก็กินเขาเด้
อืม เนี่ยแมวนี่เขากินก็บ่กินเลย
อ่ากาแฟ
อ่ะยังไม่เจอตัวนี้นะเอ้า
มันก็แยกกันอยู่ที่ป่นกันเนาะ
นั่นน่ะ
พวกไม่เท่าแผนก็อยู่แต่พอพวกไม่เท่าแผนนั้น
อืม
โอ้ อ่ะทุกคนคลิปนี้จบกันไปก่อนกินกาแฟแซ่บๆไปนึงก่อน บุญนางไปกินข้าวผู้มากินข้าวเช้าก็กินข้าวเช้า
กินข้าวกันเด้อ
เขาว่าผู้ใดบ่กินข้าวเช้าดีสุขภาพบ่ยักดีว่าซั่นแต่ว่าคือว่านะครับบ่เรื่องกินละ
ขาดบ่ได้ละนี่
อืม อ่ะลากันไปเท่านั้น